เฮ้ยไอบอลมา happy birthday เว้ย ขอบคุณครับ
อ่า ฮัลโหลครับในรถมีคนโดนล็อก
อ่ะก็ใช่แล้วแล้วคุณไม่ระบุว่าโจรคนนั้นคือใครอ่ะ
ก็ผมระบุไปแล้วไงครับ
อ้าวเขาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมผมไม่ใช่โจร แล้วผมใส่หน้ากากอยู่ไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่ฟังผมก็จะทำคดีแล้วนะครับผมอธิบายไปแล้ว
คุยกูจะกูจะรั่วกับตำรวจไอ้นี่มันมันเป็นได้ยังไงก่อนตอนแรกผมใส่หน้ากากแล้วทีเนี้ยหน้ากากมันเป็นอย่างนี้เว้ยตอนแรกผมใส่หน้ากากแมวไปมาไปมาปุ๊บหน้ากากผมผมเป็นเป็นไดโนเสาร์ยังไม่บอกระบุโจรอีกตัวเลยว่าอีกอีกคนหน้าตาเป็นยังไง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยไอบอลมา happy birthday เว้ย ขอบคุณครับ
อ่า ฮัลโหลครับในรถมีคนโดนล็อก
อะไรอ่ะ โอ้
มีความสุขมาก ๆ ครับ ผมดูมาตั้งแต่สมัย
อ่ะจับกูซะ
กักไอมาร์คฟันเหล็ก
จับกูซะอ่ะเต็มที่เลย กู
เอช บี ดี มีความสุขมาก ๆ นะครับ ติดตามตั้งแต่เล่นวอซี่คอดำคอดำ
อืม อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาปลดกุญแจมือให้เพื่อนอ่ะพี่โจนจับดิ
เออเนี่ยเขาปลดกุญแจมือ
ปลดกุญแจมือให้เพื่อนอ่ะ
โอ้ อ่ะ
ขอกำลังเสริมรีวิวล่างหน่อย พบตัว ผู้ต้องหา มาหมดสันมาเล่ม
กูก็ไม่รู้เขามาจากไหน ช่างมันเถอะครับ
เอช บี ดี ตะเอ้ยขอบคุณที่ทำให้เครียดในวันที่ยิ้มได้
ขอบคุณครับ
ผู้ต้องหารายใหญ่
ผมไม่อยากมานั่งเครียดละ ขอบคุณครับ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  นี่กูไม่ลงหรอกกูเป็นเดอะแมทริก
คนโดนล็อกมือ
กูโหดไง
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ชายมีความสุขมาก ๆ นะครับ
โอ้โหมึงเอากูจนตายเลยเฮีย
หอหอ ปลดมือแล้วก็
ขอบคุณครับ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 
ชุบชุบเขาชุบเขาชุบก่อนไม่ต้องปลดมือ
อ้าว อะไรนะครับคุณตำรวจ ฮัลโหลไม่ไม่ผมมันค้างอะ ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่มันค้างอะครับ ผมขอปรับใหม่แป๊บนึงนะ
เคสต๊อตตินี่เคสอะไร
ตม เดี๋ยวเราไปสอนอนะครับ
ไม่ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมขอผมขอปรับใหม่แป๊บนึงได้ไหมปลดแป๊บนึงได้ไหม
เอ้ยวอลเราค้างหรือเปล่าเราเราปลดวอลขึ้นมา
อ่า ไม่ไม่มันมันไม่ไม่ค้างครับไม่ค้างมันต้องปล่อยแป๊บนึงนะครับ หายยังครับ หายยังหายยังหายละ
อย่าฮะพูดได้ป่ะ
หายหายแล้วครับหายละ
โอเค
ขอบคุณครับ
แล้วพูดนะ
รอบนี้ก็กลับไปดีนะ
เอ็กซ์พอไปเลย
เออช่างมันผมไม่ได้ซีเรียสช่างมันเถอะครับจะเจอหรือไม่เจอนั่นแหละ เขาบังเอิญเจอแหละ
น้ำอุ่นของน้ำอุ่นนี่คือ อันนี้คือคดีอะไรอะ
หรือปล้น
ไม่เช็คแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นคนปล้นจริงๆใช่ไหม
ที่มันตกหายอ่ะ ใช่ใช่หนูเป็นคนทำลาย ล่าสุดเขาใส่ ละไม่ดังมิวอ่ะ เอาใส่หน้ากากหรือเปล่า
อ๋อให้เขาใส่หน้ากาก
ยืนเหม่อเลยไอ้เหี้ย ตำรวจผู้หญิง
ใส่หน้ากากให้ดีไหม
อะไรนะครับ
ใส่หน้ากาก
หน้ากากไดโนเสาร์ครับ
ให้ดูหน่อย
นี่ไงครับหน้ากากไดโนเสาร์ ทำไมครับไปปล้นตรงไหน
ใช่ไหมใช่ปล้นไหม
มาปล้นยังไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่โจมันไม่มันไม่ตรงกันเลย
ผมหน้ากากไดโนเสาร์นะ นี่ครับ
อากลับมาสอนอ
เอ้า สอนออะไรครับ
เอช บีดีพี่มาลีมีความสุข
ไอ้พุทธฝั่ง
อะไรอ่ะ
มากๆนะครับพี่
ผมหน้ากากไดโนเสาร์ถอดได้ไปปล้นตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันที่สอนออันนี้คือหลุดหล่นหล่นมาตั้งแต่ตอนที่ขับมาถูกต้องไหมน้ำ
ได้ครับ ไม่ได้หล่นครับไม่ได้หล่นอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันที่นู่น
ครับ
เมืองดีพี่ขนาดตำรวจผู้หญิงยังเรื้อน
ตอนแรกผมใส่หน้ากากนกฮูกไอ้เหี้ยหน้ากากหน้ากากมันสลับกันเว้ย เมืองดีพี่ขนาดนี้ตำรวจผู้หญิงเรืองเลือน ไม่มันเขาบังเอิญเจอแหละครับไม่เป็นไม่เป็นไร ไม่อยากมาวุ่นวายกับตำรวจไงไม่อยากมีปัญหากับเขา เขาอาจแบบบังเอิญเจอแหละคนแม่งมันสังเกตผมขนาดนั้นเลยวะว่าโดนล็อกมือ ไอ้เหี้ยยูอาร์สามสองจอดชิดกระโดดลงมาอ้าวโดนล็อกมือ โอ้ ผมเอ้ยขอบคุณครับน้อง เลิกเรียนนะขอบคุณครับ บอใบไม้แม่งพิมพ์ไม่ได้เฮียลืมแม่งเป็นเฮียอะไรไม่รู้แม่งพิมพ์บอใบไม้ไม่ได้
เอช บี ดี ครับ พี่ชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอบรา
ขอบอะไรโคบ้าเอ้ยขอบคุณครับน้องธีรวัฒน์ขอบคุณครับขอบคุณครับ คอปล่าคอปล่าหรือโคบ้าวะเนี่ยอ่านอ่านว่าอะไรเนี่ยน้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอช บี ดี เพื่อนเลิฟจากวิลเลียม
ฮะ วิลเลียมไหนนี่ฟอร์ทองเก้นเหรอ ผมตื่นมาคนอวยพรวันเกิดในเฟซผมมาแบบว่าแบบเจ็ดแปดพันคอมเมนต์อ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้มันฝัดหรืออะไร
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย หน้ากากไหนไปปล้นผมยังไม่ได้ปล้นเลยนะ
จริงครับพี่
หน้ากากไม่ตรงนะไอ้เหี้ย
เอช ไอ วี ครับ พี่ต้า ผมรักพี่ต้า
ขอบคุณครับ
แต่ผมมีแค่สามสิบไม่รู้พี่จะรักผมไหม
ครับรักครับไอ้ยตอนแรกผมใส่หน้ากากอะไรนะอ๋อคอปยูซี่เหรอคอปบ้าเหรอ ใช่เหรอคอปบ้าเหรอถ้าคอปบ้าขอบคุณนะครับน้องขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่ๆเดินมามอง มันก็เกินไปทุเรศมากอีคนนี้
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
ไม่หรอก
น้ำอุ่น
ว่าไง
อ่ะเดี๋ยวพี่จะถามสถานการณ์ง่ายๆเลยนะก็คือเขาเอามารอบมารอบเดียวกับคนนี้ถูก
เอชบี ดีครับ พี่ชายพักผ่อนเยอะๆนะครับ
แต่ว่าน้ำอุ่นทำเขาล่นกลางทาง
จากคติยะ
ถูกต้องไหม
รอบไหนครับมากับใคร
หนูไม่เห็นคนนี้
อ่ะงั้นแล้วโจรที่ไปจับเนี่ยคือเป็นรอบไหนของน้ำอุ่นน่ะ
ไอ้รอบแรกเลย
เซตเซตเอาผ่าน
ที่ทำหล่นอ่ะ
อ่ะเซตคือเซตของพุทธปะ
เป็นเป็นเอาผาใช่
ใช่ไม่ไม่
คือขอเอา
โจร
ของ
เอาของ
ที่จับ
ผม
ที่มาคุยเรียบเรียงสถานการณ์แป๊บเดียวครับคุณตติดเดี๋ยว
หน้ากากอะไรอะครับ ได้ได้ครับ
ไล่เรียบเรียบเรียงสถานการณ์แป๊บ ไอ้พุทธคือรอบของ
เฮ้ยพันหนึ่งเหรอ
คนเนี้ยกูทำคดีเขาไปแล้ว
เฮ้ย
คืนของให้ผู้เสีย
อ่า
คัตติยะเอ้ยพี่ชายครับเขาเนี่ยเอ้ยขอบคุณครับคัตติยะขอบคุณครับหนึ่งพันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
หายไปแล้ว ถูกต้องไหม อันเนี้ยซึ่งเป็นรอบเดียวกับที่พุทธไปจับพุทธเป็นคนเอามาป่ะคนเนี้ย
ขอบคุณครับน้องขอบคุณนะครับ
ผมไม่ได้คนนี้มาแต่ผมไล่เอาผ่านคันนี้
อ่าก็คือช่วยไล่ด้วยกันถูก
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
อ่า
ต้องไหมอ่าคือ
ครับผม
คนเนี้ยเขาอยู่เซตเดียวกันใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วน้ำอุ่นคนเนี้ยเขาหล่นไปเมื่อไหร่
อะไรอะ
ใครเป็นคนเอาเขากลับมาด้วยอย่างเงี้ย
โดนไป
ฮะ
โนโนโน
อ่าแล้วคือเขาหายไปตอนที่น้ำอุ่นเอากลับมาหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่
อ่า
ไม่ทอดตำรวจอะ
งั้นแปลว่าโอเคคุณต้อยงั้นผมต้องแจ้งอย่างนี้นะคือคนเนี้ยเขาโดนคดีปล้นไปแล้ว
ไม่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 แล้วคุณไปจับอ่ะเขาหน้ากากอะไรคุณจับผิดคนหรือเปล่า
จับเป็นคนอะไรจับไปแล้วคืนของให้ผู้เสียหายเรียบร้อยไปหมดแล้วของเขาเนี่ย
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
อ่าแต่คุณคือรอบเดียวกันไงแต่คุณหลุดไประหว่างกลางทางไง
มันรอบเดียวกันยังไง คุณยังไม่ระบุเลยว่าโจรลักษณะยังไงอ่ะคุณไม่บอกอ่ะ
ก็คุณเอา ระบุไปแล้ว ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะแล้วผมจะเป็นโจรได้ไง
อ่าก็คุณคุณโดนจับมารอบเดียวกันไงแต่คุณหล่นไปกลางทางไงแล้วประเด็นคือ
มันหล่นกลางทางอะไรอ่ะ
เอาแล้วพวกแล้วพวกผมไปเจอคุณที่เลเวลล่างโดยมีมีกุญแจมืออยู่ที่มือได้ไง
อ้าว แล้วอ้าวแล้วผมใส่หน้ากากไหมนะผมเป็นโจรหรือยังอ่ะ
พี่ว่าใครโง่ที่สุดครับ
ไม่ก็เอาก็
อยากรู้
ไม่แต่เรามาด้วยกัน
คุณโดนจับมาแล้วคุณ
ให้กด
ไง
โดนจับกุม
ซี
มาด้วยกันอะไรอ่ะ
ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
มากับแฟงไง
แฟงไหนครับ
เรานั่งเอาผ่านด้วยกันคุณตกรถเอาผ่าน
อ่าคือคุณโดนจับกุมไปแล้วไงรอบแรก
ฮะ
ตรง
ไง
มากับแฟงไหนก่อนผมยังไม่มากับแฟงอะไรเลยนะ
อำนวย
คุณงงอะไรนี่
แฟงไหนครับ
ผมอธิบายให้คุณฟังอยู่ผมบอกว่าคุณโดนจับไปรอบแรกแล้วถูกไหมครับแต่คือตำรวจผมมาทำคุณหล่นกลางทางแค่นั้นเองแล้วคราวนี้ผมดันไปเจอคุณพอดี
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับร้อยห้าสิบ
มันแค่นั้นเลย มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลย
โอ้อย่างมั่วเลยไอ้เหี้ย
ซึ่งคนนี้เขาโดนจับไปแล้วรอบนึงแล้วเขาแหกคุกออกมา
เอาแล้วคนนั้นแล้วแล้วมันเกี่ยวไม่แล้วเกี่ยวอะไรกับผมก็ไม่
ไม่ก็คุณโดนจับมารอบเดียวกันไง รอบเอาผ้าสีดำเข้าใจไหมครับ
เอาผ้าสีดำอะไรผมไม่รู้
อ่าคุณไม่รู้ไม่เป็นไรแต่คุณโดนจับไปแล้วรอบนึงแค่นั้นเองผมจะอธิบายว่าอ่าอ่าผมก็อธิบายให้คุณฟังไปแล้วไง
อ้าวผมจะโดนจับได้ยังไงอ่ะ
คุณงงอะไร
อ้าวแล้วแล้วอีกคนเอาไม่ให้คุณงงอะไรเนี่ยคุณยังตอบผมไม่ได้เลย
ไม่ผมตอบคุณไม่ได้ยังไง ผมก็ตอบไปแล้วว่ามันเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อ้าวก็ใช่แล้วแล้วคุณไม่ระบุว่าโจรคนนั้นคือใครอ่ะ
คุณหนางงอะไร ก็ผมระบุไปแล้วไงครับ
อ้าวแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมผมไม่ใช่โจร
ก็ทำคดีเขาไปแล้ว เออ
แล้วผม
Happy
โอเคถ้าคุณไม่
ใส่หน้ากากอยู่
Birthday
ฟังผมก็
ไหมล่ะ
ถ้าคุณไม่ฟังผมก็จะทำคดีแล้วนะครับ
มาลี from Cristiano Ronaldo
ผมอธิบายไปแล้วเนาะ
ทำเลยครับทำเลยครับ
อ่านะครับตามนั้นแหละน้ำมูลคนนี้โดนร่วมปล้น
อย่างมั่วเลยไอ้เหี้ยกูจะรั่ว หน้ากากก็ยังไม่บอกเลยระบุเลยไอ้เหี้ย
คนนี้โดนไอ้พุทธคนนี้เขาให้การช่วย
หน้ากากยังตอบไม่ได้เลย ทุเรศชิบหายเลยมึงเป็นได้ยังไงเนี่ยตำรวจไอ้เหี้ย เอาตรงๆเลยนะ กูจะรั่วเลย คุยกูจะกูจะรั่วกับตำรวจไอ้นี่มันมันเป็นได้ยังไงก่อน โอ้ อะไรของมึงวะมันมันคือมันรอดไปแล้วแล้วทีเนี้ยผมถอดหน้ากากได้ตอนแรกผมใส่หน้ากากแล้วทีเนี้ยหน้ากากมันเป็นอย่างนี้เว้ยตอนแรกผมใส่หน้ากากแมวไปมาไปมาปุ๊บหน้ากากผมผมเป็นเป็นไดโนเสาร์ยังไม่บอกระบุโจรอีกตัวเลยว่าอีกอีกคนหน้าตาเป็นยังไงโอ้ปรับกูสามหมื่น โอ้กูจะรั่ว โอ้ มึงเอาไปดูด้วยเด้อไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมันรู้ได้ไงวะพี่
กูไม่รู้มันตอบคำถามกูไม่ได้เลยไอเนี่ยหน้ากากแมวแต่ตอนกูใส่กูหน้ากากอีกอันนึงมันตอบกูไม่ได้เว้ย
เออแล้วแล้วมันเจอผมเลเวลล่างได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้มันมันหล่นลงมาแล้วมันมาเจอเลย ทุเรศชิบหายเลยตำรวจอ่ะไอ้เหี้ย
เอาที่มันหล่นลงมา
แจ้งทีซีได้ไหมวะ
หล่นมาแล้วเจอเลยเหรอ
อืมหล่นมาก็ พูดเลยตำรวจผู้หญิงอ่ะ โดนล็อกมือเหรอพี่พี่ กูจะรั่วเลย
คนที่คนในวอลเต็มเลยพี่
อย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
แล้วถ้าเรามีปัญหากับตำรวจนี่เราไปไปคุยกับใครอะครับ ไปเรื่องตำรวจอะครับ
ตำรวจเหรอครับ
อ่าใช่
ต้อง เมื่อกี้พี่บอสตอนคุยยศใหญ่ไปนะคุยผบก็ได้นะ
พี่โนไหม โอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มันมันมั่วเว้ยคือพี่พี่พี่หล่นจากรถใช่ไหมพี่ไปแอบ พอพี่ไปแอบเสร็จปุ๊บโอ้เกือบครึ่งชั่วโมงได้อ่ะเกือบยี่สิบนาทีปะ อ่าพี่ไปเบลล่างอ่ะนั่งรถไก่ซันนี่ไปไอ้ซันนี่นะพี่ถอดหน้ากากอะไรตอนแรกพี่เป็นหน้ากากแมวใช่ไหมแล้วนี้พอพี่ถอดหน้ากากปุ๊บ แล้วใส่ใหม่เป็นไดโนเสาร์
บอกแล้วทุเรศเกินไม่อยากว่าแต่มันมีให้เห็น
แล้วทีเนี้ย ก็เลยขับไปขับไปเลเบลล่าง จนแบบว่าแบบรอดหมดแล้วนะไอ้ซันนี่ก็ถอดหน้ากากอะไรกันหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะ แล้วไปเจอตำรวจผู้หญิงกระโดดลงมาเจอแล้วก็บอกว่าโดนล็อกมือเฮ้ยคนนี้โดนล็อกมือโจรที่ทำแล้วเขาก็พูดว่าคนนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ ที่ตกหล่นหายเนี่ยอย่างรั่วเลย พอไปถามมันหน้ากากไอ้โจรอีกคนนะลักษณะเป็นยังไงหน้ากากอะไรตอบไม่ได้ ให้แต่คำตอบว่านี่มาพร้อมกันเอาผ่านมาพร้อมกันอะไรของมันไม่รู้เว้ยมันไม่แจงให้เป็นไม่แจงอะไรเลยเว้ยไอ้โดนจับอ่ะมันโดนจับได้เว้ยแต่ขอให้มันแบบว่าเออบอกลักษณะไอ้คนอีกคนหน่อยอ่ะเขาหน้ากากอะไรขนาดตำรวจอีกคนอ่ะเขายังแบบผิดพูดผิดอยู่เลย
พี่อยากรู้ไหมครับ
เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้น
ใครโง่ที่สุด อยากรู้ให้กด C
โอ้ เฮ้ยขอบคุณครับก้องเกียรติของครับกดซีเหรอไหนอ๋อกูไอ้เหี้ยขอบคุณครับก้องเกียรติของครับ
มีใครมาแหกคุกได้ไหมครับพี่
เอ้ยมาแหกให้หน่อยคนนึงได้หน่อยดิมาโคมาแข่งกับพี่หน่อยดิจิ๋วจิ๋วว่างไหมครับ
ต้องไปพี่
โอเคโอเคไอ้เหี้ยจะรั่วพาไปเรื่องทีซีหน่อยดิโอ้อะไรของมันวะไม่คือไอไอไอตอนแรกอะผมจะไม่อะไรเว้ยแต่ไอตำรวจเมื่อกี้พาผมขึ้นเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษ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 เอ้ยโทษซันนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยกูงงเลยมาพร้อมแฟงไม่ใช่หรอแฟงไหนก่อนไอ้เหี้ยกูจะหลุดเลยแล้วไอ้แฟงยังไม่ได้ปล้นเลยไอ้แฟงมันไปไก่จุกตั้งแต่นานแล้วไอ้เหี้ยมาพร้อมแฟงวันไหนก่อน
ควรไปคุยได้แล้วพี่ปล่อยไว้ยังงี้ก็เหมือนโตรดำ
ยังผิดพูดกันผิดอยู่เลย ไอ้ตำรวจคนนี้เสียงมีอาการนั่นน่ะกูบอกให้โอ้โหไอ้เหี้ย
Happy Birthday Mali from
เซ็ง
อ่ะพี่ตีผมทำ
Cristiano Ronaldo.
โทษโทษโทษน้องเฮ้ยขอบคุณนะครับก้องเกียรติของบัง Happy Birthday นะครับมารีฟอร์มขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับนะครับขอบคุณครับ